สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะป๊อปก็ ไม่ได้มาแต่งหน้านะ แต่ว่าจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ป๊อปชอบใช้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นแอปแต่งรูปหรือว่าแอปหาเพื่อนทำให้เราเนี่ยได้ฝึกภาษาแล้วก็ได้เจอกับผู้คนใหม่ๆ มาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ป๊อปจะมาแนะนำแอปพลิเคชันอะไรบ้างค่ะป๊อปก็ขอเริ่มจากแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Tinder ก่อนเลยค่ะ Tinder เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำให้เราเนี่ยได้เจอกับผู้คนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ หรือว่าคนที่อยู่ทั้งใกล้แล้วก็อยู่ไกลเราเลย ไม่ว่าจะแบบเป็นการมองหาเพื่อน หรือบางคนเนี่ยนะคะ สามารถหาแฟนจากแอปนี้ได้เลย อย่างเพื่อนป๊อปหลายคนเนี่ย แบบว่ามีสเปคเป็นชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้ เออ ก็แบบสามารถมองหา networking ใหม่ๆ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะได้เจอคนที่อยู่จากอีกฝั่งหนึ่งของโลกเลยก็เป็นได้นะคะแถมยังเป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้เราเนี่ย ได้พูดคุยแล้วก็ฝึกฝนภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติด้วย หรือว่าใครเนี่ยที่แบบอยากทำกิจกรรมนะคะ แต่ยังไม่มีเพื่อนไปด้วย เออ สามารถแบบลองใช้ Tinder ดูก็ได้นะคะ หรือว่าหาเพื่อนไปออกกำลังกาย เดินเล่น หรือว่าไปดูหนัง คืออยากให้โหลดมาลองก่อนแล้วจะรู้ว่ามันไม่ได้แบบยากหรือว่าน่ากลัวอย่างที่คิดเลย บางทีเรา backpack ไปเที่ยวคนเดียว ระหว่างที่เราเดินทางเนี่ยเราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ หาเพื่อนใหม่ๆ ระหว่างทางได้เหมือนกัน ซึ่งวิธีการเล่นนะคะก็ง่าย ๆเลย ก็คือการ swipe หรือว่าการเลื่อนตัว feature ไปทางซ้ายหรือว่าขวานั่นเอง ซึ่งถ้าเราถูกใจหรือสนใจคนไหนเนี่ยนะคะ เราก็เลื่อนคนคนนั้นปัดไปทางขวาค่ะ แต่ถ้าเรานะคะไม่สนใจคนนั้นเราก็ปัดไปทางซ้าย แล้วป๊อปคิดว่าจุดเด่นของแอปนี้เนี่ยที่มันไม่เหมือนกับการแอปที่เป็นการแชททั่ว ๆ ไปนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราถูกใจคนไหนเราก็จะ swipe ไปทางขวาถูกไหมคะ ซึ่งถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยคิดตรงกันก็จะเกิดการ match กับคนที่เราสนใจนั่นเองสามารถแชทกันได้นะคะ นอกจากนี้ยังสามารถกำหนดระยะทางในการที่เราจะได้พบปะผู้คนอย่างเช่นแบบ เรากำหนดไว้ สอง กิโลหรือว่า สิบ กิโลเมตร ซึ่งระยะทางแล้วก็อายุเนี่ยเราสามารถกำหนดได้หมดเลยนะคะ เท่าไหร่ก็ได้เลย
Think it's time for you to leave in peace. As far as I can see, I think it's time for you to leave in peace. Love, in peace. I hold you feel no more.
หล่ออะ ว่าแอป Tinder เนี่ยแหละที่จะทำให้บางคู่ได้แต่งงานกันเลยนะ เออ ฟังดูน่าสนุกใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยพลาดมาก โหลดมาเล่นกันได้เลยนะคะ ยังไงป๊อปก็ขอขอบคุณ Tinder ด้วยนะคะ ที่ให้มาแนะนำแอป Tinder ให้ฟังกันวันนี้ค่ะ ต่อมาค่ะก็เป็นแอปที่ป๊อปชอบใช้แต่งรูปมากๆเลยนะคะ ก็คือแอป Snapseed นั่นเอง แอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่แบบเวลาลงรูปใน Instagram คนก็จะชอบถามว่าเฮ้ยใช้กล้องอะไรถ่าย คือบางทีเนี่ยเป็นกล้องมือถือด้วยซ้ำแล้วพอเรามาแต่งในแอป Snapseed เนี่ยมันดูแบบคมชัดดูแปลกอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นแอปที่ค่อนข้างดังแล้วก็คนใช้เยอะมากๆ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะพอกดเข้ามา ก็เลือกรูปค่ะ โหมดที่ป๊อปใช้บ่อยๆ เลยก็คือเออโหมดดราม่านั่นเองเออเพราะว่ามันทำให้รูปเนี่ยคมชัด มันสามารถกำหนดแล้วก็ปรับจุดให้สว่างได้อย่างเช่นทำให้หน้าเนี่ยสว่างเฉพาะจุดก็ได้ คือสามารถปรับได้เลยนะคะ บางทีเนี่ยแอบใช้กับใต้ตา ถ้าใต้ตาดำมากๆก็จะมาปรับตรงใต้ตาให้ดูสว่างขึ้นเป็นจุดๆไปเอออยากให้ไปลองเล่นกันดูนะคะ แอปนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่แต่งรูปออกมาได้สวยงามมากๆเหมือนกับ professional เลย ต่อมาค่ะก็เป็นแอป Makeup Plus นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยป๊อปจะใช้เอาไว้ปัดแก้ม เออ คือบางวันเนี่ยเราแต่งหน้ามาจัดแล้ว แต่พอเราเจอแสงธรรมชาติเนี่ย เฮ้ยทำไมสีปัดแก้มมันไม่อยู่ คือแอปตัวนี้เนี่ยเป็นแอปที่แบบจริงๆสามารถแต่งได้ทุกองค์ประกอบของใบหน้าไม่ว่าจะเป็นติดขนตาหรือว่าแบบคอนแทคเลนส์ลิปสติกอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ส่วนใหญ่ป๊อปจะชอบใช้แค่ปัดแก้ม เออพอใสๆกรุบกริบ แล้วก็มีอีกแอปหนึ่งค่ะ เป็นแอปแต่งภาพเหมือนกัน จะบอกว่าแอปนี้เนี่ยแน่ใจว่ามีใน iPhone หรือเปล่า เพราะว่าป๊อปใช้ Samsung ไง ก็คือแอป Foodie นั่นเอง เป็นแต่งภาพอาหารแต่สามารถแต่งภาพคนได้เหมือนกัน ถ่ายธรรมดาแล้วสีมันดูไม่จัดจ้านน่ากิน พอใช้แอปนี้เนี่ยเขาจะมีโหมดให้เลือกเลยนะว่า เป็นสำหรับไอศครีม กาแฟ หรือว่าเนื้อ ขนมหวาน ไข่ดาวอะไรเงี้ย เออเขาจะมีให้เลือกเลยว่า เราอยากแต่งสีโทนประมาณไหน อีกแอปหนึ่งนะคะที่ป๊อปชอบใช้นั่นก็คือแอป Shopee นั่นเองนะคะ แอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่ชอบเอาไว้ซื้อเครื่องสำอาง ซื้อเสื้อผ้านั่นเอง ซึ่งขาช็อปหลายๆคนคงจะแบบรู้จักแอปนี้ดีแน่นอนนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับแอปพลิเคชันที่ชอบใช้นะคะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆไปลองเล่นดูนะคะ แล้วก็มีอะไรคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Can see my heart. Think it's time for you to leave in peace. Now, as far as I can see.